อะไรเนี่ย
พวกเธอน่ะ ออกไปให้พ้นเลยออกไป
นี่แกบ้าไปแล้วเหรอ
สเวตา ฉันน่าจะตัดเล็บเธอออกซะมันคงไม่เหมาะกับเธอที่ดูน่าสังเวช
ลุกขึ้น นี่นี่แกพูดอะไรของแกฮะนี่แกบ้าไปแล้วเหรอบ้าไปแล้วหรือไงอะฮะ
สูตรรักล้นใจ ทุกวันเวลาหกโมงห้าสิบนาที